บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ คำมูล และวลี ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยในระดับชั้นป หก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของคำมูลแล้วก็วลี เราจะมาดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วมีวิธีการใช้อย่างไรกันบ้าง เริ่มกันเลยละกันนะคะสำหรับคำมูลต้องบอกก่อนว่าความหมายของมันก็คือคำที่เกิดจากการประสมของโครงสร้างคำและมีความหมาย ผู้ฟังและผู้อ่านฟังแล้วอ่านแล้วเข้าใจเลยว่าหมายถึงอะไร หรือสิ่งใดหรืออย่างไร ดังนั้นมันจึงเป็นคำไทย หรือคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้ แต่คำมูลจะเป็น คือต้องบอกว่าคำมูลแต่ละคำจะมีความหมายในตัวมันเอง คือมันเป็นคำเดี่ยวๆโดดๆของมันนะคะ คือฟังแล้ว คือพูดปุ๊บฟังแล้ว คนฟังหรือคนพูดเองก็เข้าใจได้เลยทันทีว่ามันคืออะไร แล้วหมายถึงสิ่งไหน แต่ว่ามันจะเป็นคำไทยหรือไม่ใช่คำไทยก็ได้ แต่แน่นอนว่าพอคำมูลคำคำนั้นเนี่ยมันจะมีความหมายของตัวมันเอง คำมูลหนึ่งคำมักมีความหมายอย่างหนึ่ง แต่มีอยู่บ้างที่คำคำเดียวรูปลักษณ์อย่างเดียวมีหลายความหมาย เช่น ติด มีความหมายว่าคล้องอยู่ ไปไม่ได้ เกาะอยู่ ทำให้แน่น อ่า หรือคำหลายคำมีรูปลักษณ์หลายอย่าง แต่มีความหมายอย่างเดียว เช่น สตรี นารี ยุพา กัญญา ทั้งหมดเนี้ยหมายถึงผู้หญิง อีกครั้งหนึ่งก็คือพี่จะบอกว่าคำว่าติดคำคำเดียวมันคือคำมูลอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะพี่บอกว่าคำมูลคือคำเดียว คำคำว่าติดเนี่ยมันมีได้หลายความหมาย ไม่ว่าจะเป็นคล้องอยู่ เกาะอยู่ไปไม่ได้ หรือทำให้แน่นขึ้นอยู่กับว่าคำว่าติดนั้นไปอยู่ในประโยคอะไร และอยู่ในบริบทแบบไหน แล้วเราจะใช้ความหมายอย่างไร แต่ อีกแง่หนึ่งคือมันแปลว่าผู้หญิง แต่เราสามารถใช้คำได้หลากหลายคำ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าสตรี นารี ยุพา กัญญา ที่แปลว่าผู้หญิงคือมีความหมายแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ คำพื้นฐานที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองกล่าวคือ เป็นคำที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะอาจเป็นคำไทยดั้งเดิม หรือเป็นคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้ และจะเป็นคำพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ อันนี้คือคำพื้นฐานที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องบอกก่อนว่ามันคือคำพื้นฐานคือคำที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะ โดยคือคือสร้างขึ้นอย่างมีจุดประสงค์อ่ะ มันจะเป็นคำไทยหรือเป็นคำจากภาษาอื่นก็ได้นะคะ จะพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้มันจะแบ่งออกเป็นสองชนิดเนาะ ชนิดของคำมูลก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ อันแรกก็คือคำมูลพยางค์เดียว เช่นคำว่าเพลง คำว่าพ่อ คำว่าชาม หรือจะเป็นคำมูลหลายพยางค์ คำมูลหลายพยางค์เป็นอย่างที่บอกว่าสร้างขึ้นโดยเฉพาะเนาะเมื่อแยกแต่ละพยางค์แล้วก็จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้แต่ความหมายของแต่ละพยางค์ไม่เกี่ยวข้องกับความหมายของคำมูลนั้นเลย หมายความว่าคำมูลที่มากกว่าหนึ่งพยางค์เช่นคำว่ากระดาษกระดาษเนาะเมื่อเราเนี่ยคือคำมูลสองพยางค์เนี้ยรวมเป็นหนึ่งคำมูลใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าเมื่อเราแยกคำว่ากระกับคำว่าดาษออกจากกัน แน่นอนว่าคำว่ากระมีความหมายว่าอะไรก็ก็แล้วแต่คำว่าดาษจะมีความหมายว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อแยกออกจากกันแล้วพอสมมติว่าเราเอานำมารวมกันความหมายเดิมของมันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำคำมูลคำเดียวนี้เลย หรืออาจกล่าวได้ว่าคำมูลคือคำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมายเช่นจิ้งหรีดหมายความว่า ผสมคือจิ้งกับรีด คำว่าจิ้งก็ไม่มีความหมายคำว่ารีดก็ไม่มีความหมายแต่เมื่อมันมารวมกันเป็นคำว่าจิ้งหรีด มันมีความหมายแล้วมันก็เป็นคำมูลอีกด้วย สอง ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายเพียงบางพยางค์เช่นกิริยาจะเห็นว่าคำว่าพยางค์คำว่ายาเป็นพยางค์เดียวที่มีความหมายเมื่อเราแยกกริกิกับริออกกิกับริไม่มีความหมายแต่เราแยกคำว่ายาออกเนี่ยมันมีความหมาย นี่คือคำมูลเนาะหรือประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายแต่พยางค์ไม่ได้มีเค้าความหมายหรือเป็นที่มาของคำนั้นเช่นคำว่านารีจะเห็นว่าพยางค์คำว่านาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำนาชาวบ้านทำมาหากินเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านทำมาหากินมีปลูกข้าวปลูกข้าวอะไรเงี้ย คำว่ารีก็มีความหมายแต่ว่ามีความหมายไปในทางที่มีรูปร่างไม่กลมอะไรเงี้ยหรือเราเรียกว่ารูปวงรีอย่างเงี้ยนี่คือแต่พอเรานำมันมาประกอบกันเป็นนารีมันกลับไม่ได้มีเค้าความหมายเดิมของคำว่านาที่เกี่ยวกับข้องกับข้าวหรือว่าเกี่ยวกับอะไรวงรีอะไรเลยมันกลับกลายเป็นคำหนึ่งคำที่ไม่ได้มีความหมายของเขาความเดิมที่แยกพยางค์ออกนะคะ แต่เมื่อเนี่ยเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่พอเรารวมเข้าด้วยกันใช่ไหมนารีก็เลยแปลว่าผู้หญิงซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับความหมายของพยางค์ของคำว่านาและก็คำว่าลีเลยนอกจากนี้ค่ะคำมูลคำเดียวในภาษาไทยเนี่ยอาจมีความหมายได้หลายอย่างเช่นนกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ในเกาะแห่งหนึ่ง อย่างเช่นคำว่าเกาะกับเกาะเห็นไหมนกเกาะอยู่บนกิ่งไม้เกาะอันเนี้ยนกเกาะเนี่ยมันเหมือนเป็นกิริยาว่านกกำลังกระทำอะไรอยู่บนกิ่งไม้ในเกาะแห่งหนึ่งเกาะอีกอันนึงเนี่ยมันเป็นคำนามเพิ่งบอกสถานที่และอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คำที่สร้างจากคำมูลก็จะมีคำประสมคำซ้อนคำซ้ำสมาสนธิอันนี้คือเป็นคำที่เราสร้างขึ้นจากคำมูลเขาก็จะที่เราเรียนไปแล้วเนาะก็จะมีคำผสมคำซ้อนคำซ้ำสมาสนธิเนี่ยมันก็จะ มีความแตกต่างแตกแยกกันออกไปว่ามันเกิดจากการคำมูลที่นำมาทำอะไรกันอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของคำวลี วลีคือกลุ่มคำหรือคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน แต่ใจความยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเราจะนับว่าวลีเป็นส่วนหนึ่งของประโยค เช่น อ่านหนังสือ กินข้าว ฟังให้ดีนะคะ คำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน อ่านหนังสือ เกิดจากคำว่าอ่านกับคำว่าหนังสือ ไม่ใช่พยางค์เนาะ เป็นคำและ กินข้าวเกิดจากคำว่ากินกับคำว่าข้าว แผ่นฟ้าท้องนา เกิดจากคำว่าแผ่นฟ้ากับท้องนา สองคำมารวมกัน จะสังเกตได้ว่า คำว่าอ่านหนังสือ เราจะงงทันทีถ้ามีคนมาพูดคำนี้กับเรา เพราะว่าเราจะสงสัยว่าใครล่ะอ่านหนังสือ เธอเดินมาแล้วพูดว่าอ่านหนังสือ เราก็จะงงถูกไหมคะ เพราะว่าอยู่ๆเพื่อนเดินมาบอกเราว่าอ่านหนังสือ เราก็จะไม่เข้าใจ นั่นหมายความว่าข้อความเมื่อกี้อ่ะยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเราจะถือว่าคำคำนั้นเป็นวลีนั่นเอง วลีคือกลุ่มคำ อันนี้คือพี่ยกตัวอย่าง อย่างที่บอกว่าคำคำมูลกับคำวลีเนี่ยมันไม่ได้ยาก มันแยกออกจากกันได้เลย คือวลีเอาง่ายๆก็คือกลุ่มคำ เมื่อเราพูดกลุ่มคำนั้นอ่ะกลุ่มคำนั้นออกไป กลุ่มคำนะคะ ไม่ใช่กลุ่มพยางค์ น้องๆอาจจะสับสนระหว่างพยางค์กับคำ พยางค์คือพูดคำ คำว่าอ่านหนังสือคือสามพยางค์ แต่กลุ่มคำ คำก็คืออ่านหนังสือ หนังสือก็คือหนึ่งคำ อ่านก็คือหนึ่งคำ คือสองคำมารวมกันเป็นวลี อ่ะ พอเป็นวลีนั่นหมายความว่า ถ้ามีใครมาพูดกับเราหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วพูดแล้วไม่ได้มีประธาน ไม่ได้มีกรรม พูดขึ้นมาลอยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราฟังแล้วเราก็จะงง ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่อความหมายว่าอะไร ให้นับว่าคำนั้นเป็นคำวลี ก็คือกลุ่ม อยู่ๆ คุณก็พูดมาเป็นกลุ่มคำอ่ะ อ่า แต่ในขณะที่เป็นคำมูล คำมูลก็คือคำที่เกิดขึ้น ถูกไหมคะ เราจะ แต่ชนิดของคำมูลก็จะแบ่งแยกออกเป็นคำซ้อน คำซ้ำ คำผสม เหล่านั้นมันก็เกิดจากคำมูล สมาสนธิก็เกิดจากคำมูลทั้งสิ้น สามารถแยกแยะออกไปได้อีก ดังนั้นให้เข้าใจก่อนว่าคำมูลคือคำพื้นฐานที่สามารถที่จะมาเอ่อเรียบเรียง เรียบ ร้อยเรียงให้เป็นคำผสม คำซ้อน คำซ้ำ คือแยกสาขาแยกย่อยออกไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นบทเนี้ยพี่จะสื่อความหมายแค่ว่าคำวลีคืออะไร คำมูลคืออะไร เราสามารถแยกแยะมันได้ไหม แล้วก็เมื่อนำมาใช้ในชีวิตแล้วเนี่ย แยกได้ไหมว่ามันคือคำมูลหรือว่าเป็นกลุ่มคำหรือเป็นวลีแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับบทนี้ก็ไม่ยากมีสั้นๆเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจน้องๆก็จะสามารถเข้าใจกลุ่มคำ เข้าใจคำวลี เข้าใจคำซ้ำ คำซ้อน คำผสม สมาสนธิได้มากขึ้น แล้วก็นำไปใช้ตอบข้อสอบได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในบทหน้านะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ